ให้ตีน่ามักจั่งใดแต่ว่าอ้ายสำหรับอ้ายอ้ายก็ว่า
นี่แหละนี่แหละมันนะ
โอ้โห
เนาะ
เปลี่ยนสไตล์ลอง
เนาะ ดีเออ สบายดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับติน่าสาวลาวบ้านนาแล้วก็บ่าวเอทีมงานบ้านนา
ยก
ยังบ่ทันได้เห็นหน้าเนาะให้เราขับรถก่อนเนาะทุกคน
ยกช่องให้คุณเลยอ่ะให้คุณคุยเลย
เออเดี๋ยวอันพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะแล้วก็สิพาเอไปกินข้าวเนาะ
ครับ
กินข้าวยังบ่ทันฮู้ฮ้านเนาะเพราะว่ามาอยู่เวียงก็บ่ได้ไปเลาะไปลิ้นนั่นนะ
หลังจากที่เราไม่
เดี๋ยวสิพากันซุ่มเอาซุ่มฮ้านเอาเนาะ
เอ่อไม่ได้เจอกันมายาวนานอ่ะคุณรู้สึกยังไงคุยกับพี่น้องเราหน่อย
โอ้ก็คิดฮอดคิดถึงก็มีแวบหนึ่งที่ว่าโอ้แบบอยากกลับไปถ่ายคลิปหั้นนะแต่ก็ก็มีเวียกเนาะก็ต่างคนต่างมีเวียก
ครับ
ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายนำกัน นี่ก็หาเวลาเนาะหาเวลาว่างเนาะมาถ่ายนำกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะเป็นจั่งใดอั่น
อ่า
เอฟ ซี ก็คิดฮอดตีน่าอยู่ว่ะ ยินเอว่าโอ้คอมเมนต์คิดฮอดตีน่าหลายว่าซั่นจั่งใดก็ต้องได้ไปว่าซี้
ไลน์ไลน์ไลน์ ครับ
เพื่อ เอฟ ซี เนาะ
แล้วแล้วตีน่าหายไปน่ะตีน่าไปทำอะไร
ก็เฮ็ดเวียกประจำ
ครับ
ก็ได้มีเวียกประจำก็ได้เฮ็ดเนาะก็ถือโอกาสไว้เนาะทุกคนบางเทื่อก็บางคนเนาะเรียนจบอัน
อ่า
ปริญญาก็ยังสู้เวียกกันบ่ได้เนาะ เออแต่นี่เราก็แบบ
จะของเล็กจะของจะปวดอะไร
จบมเจ็ด
มีโอกาสได้เหตุการณ์
คันคันอยู่ไทยเขาเอิ้นอันมหยัง
มหก
มหกเนาะมีแต่มหกมหกก็ได้ทุกคน
แหน่
เดี๋ยวเราสิไปแวะอันนั้นก่อนเนาะทุกคน
ได้ยังไปตีหน้า
ซื้อหมวกอยู่อัน
บอกว่า
นั้นเนาะเพราะว่าตากแดดเนาะนี่เราสิลุยได้ทุกคนสิพาทุกคนลุยเต็มที่เนาะแต่ก็สิกันแดดไปก่อน
เอา ไอเอ็มเรียก
โอ้ยผ่านคน อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งเส้นทางนิดนึงเนาะนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่ว่าเขตอันนี้มอโซเนาะทุกคน
เออมหาวิทยาลัยแห่งชาติป่ะ
เออ อยู่เบื้องนี้
เมืองหวานป่ะ
เออ
นี่คือของมหาวิทยาลัย ในประเทศลาว
บ่ฮู้คือกันเด้
ที่แม่นแบบแห่งชาติเป็นแบบนี้
เออใหญ่สุดแล้ว ก็หลายๆคนก็มาส่วนหลายก็มาเรียนอยู่นี่เนาะ
น่าจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนที่หน้า
แม่นเหรอ
ของของแต่ละ นักเรียนลาวกับแลกเปลี่ยนไทย
สาวพระเอกเห็นผู้สาวนมใหญ่เอ้ยอะไรนะฉันพูดอะไรนะเมื่อกี้นี้
เอามือ
เออ สาวละสูง สาวมงเนาะทุกคนแถวนี้สาวสาวมงอยู่หลายเด้อแถวเขตที่นาอยู่นะมีแต่สาวมงเออข้างห้องก็เป็นสาวมงเนาะ
ใส่เนาะ บอก ตีน่าพูดยังเมื่อกี้น่ะ ตีน่าว่ายังไงเอ้ยเห็นไหมครับ
โอ้เห็นสาวเห็นสาวใหญ่
บ่บ่ตัดเด้บ่ตัดเด้
โอเคโอเค
อยูใส่หมองหมองซื้อหมองอยู่ไหน
โอ้ขี่ไปซื่อๆเลยมันสิเห็นปั๊มน้ำมันข้างหน้า
หมองที่เขาจอดตรงนี้หว่า
แม่นแม่น ไป เอาไปแวะซื้อหมวกแล้วก็ไปแวะกินข้าวเนาะสอบกินข้าวไปกันซุปฮานเอาเด้อ
โอเคเลยพี่น้องครับกะวันนี้เขาก็ได้เดินทางมากับตีน่านะครับ ในการอ่าพูดคุยกันทักทายกับน้องแล้วนะครับ อันนี้เขาเสียบรรยากาศเลยครับ หลังจากที่ผมเดินทางมาฮอดเมื่อวานครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกมือหนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศความเป็นอยู่ของน้องตินาในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตรงบ่ติน่าขวาซ้าย
ซื่อๆเลย
ที่ซื้อไปใส่โอ้พูดอ่ะ
เออค่อยไปทาง
โอ้ โอเคโอเคใส่
ใช่
ป๊ามีแต่ของเท่ๆตัวนี้
ดีดี มันยังสีใส่หมวกแบบน่าฮักเนาะ
โอ้ ตอนนี้พาติน่ามาช้อปปิ้งกัน โธ่
โอ้มันคือมีแต่แบบนี้ว่ะ
สิเปลี่ยนระบบบ่
ใส่แบบน่าฮักน่าฮักเนาะเดสีดำสีนั้น
แบบไหน
แฟนอยู่ใส่วะ ดีดีแฟนใส่ไหม
แม่นบ่ลองไหม
ดี
อ๋อติน่าลองย่างมึง โอ้ใส่
สีบัว
ใส่หันเลย
ยังไงมันยังไม่ได้ปรับเนาะ
โอ้งามด้วยล่ะ
งามอยู่ว่ะ
เอาบัวสีนี่ล่ะคันบัวสีชมพูหลายมันมันแจ๊ดโพด
อืม
ซื้อไปเพื่อ
เออนั่นแหละ ลองเบิ่งลายสีก่อนว่า
อืมลองไหม
สีก็ลองเบิ่งดู
มันเดี๋ยวอ้ายค่อยสิหาลักษณะอื่นดอก
ราคาประมาณป้าสอง
เอาเลยเอาเลย โอ้มัน
สองร้อยสามร้อยเนาะเดินก่อน <laughs> โอ้สีขาวนี่ก็งามเนาะ แต่มันมันมันคือเล็กน้อยคน
อันนี้ก็ลองมันดูนี่ นี่หันมาดิ
เนาะ
หันมาดิ
โอเคว่ะ
นี่ล่ะงาม
งามว่ะแต่ว่าสีบัวงามกว่าว่ะ
อืม
สีบัวมันหวานแหววคนเนาะ
มันแบบพวกนี่ล่ะสวยแล้ว เบิ่งให้ให้ให้เบิ่งอีกดิอันนี้อันนี้อันนี้เขาเขาค่ายแล้วนี่ ตัวนี้น่ะสวย สวยไหม ที่หน้าบ้านไหน อืม
อีก็ลองเปลี่ยนแบบสไตล์เด้ซื้อสีแบบนี้นะลองเปลี่ยนดู
อืมอ่ะอ้ายสิเอาสไตล์นี้เดี๋ยว เนาะเปลี่ยนบ่
เออ ฉันเลือกเบิ่งหลายสีก่อน
อ่ะลองกัน ลองกัน
หัวโยงไป
ซื้อหมวกกัน
โอ้สีฟ้านี่ก็งาม
เบิ่งอ้ายกัน
หน้าขาว สีใดก็งามคนมันงามเนาะ
<laughs> คนมันตาหักพี่น้องพิจารณาเบิ่งในอันน้องติน่าสีไหนสวยดี
อืม
อืมจะมามาสำหรับอ้ายเบิ่งอ้ายสิให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
เลือก เดี๋ยววะ
สีนั่นน่ะงามน่ะ
โอ้ถูกทางเทิงถูกทางเทิง
โอ้หลายอยู่ตัวเนี่ย
อืมสีเขียว
โอ้เปลี่ยนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอ้ายเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเขียวสีได้สีเขียวอ่ะได้หน่อยหนึ่ง
อ้ายอ้ายเห็นแล้วอ้ายเห็น เดี๋ยวให้พี่น้องตัดสินใจซอย
ตัดสินใจเลย
แล้วก็คอมเมนต์ว่าแต่ละสีนี่เป็นเป็นลักษณะจั่งใด เดี๋ยวให้แล้วแต่ให้ติน่า ให้ติน่ามักจั่งใดแต่ว่าอ้ายสำหรับอ้ายอ้ายก็ อ้ายมักตัวนี้
ไป
ตัวนี้
โอ้ยมันนั่นพูดเลย
เออเอาติน่าว่าจั่งใดก็แล้วแต่ว่า
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละมันนะฮะ
โอ้โห
เนาะโอเคโอเค
แล้วแต่อันนั้นนอนวะ
อืม
โอเค
มั่นใจแล้ว
สำหรับอ้ายก็
ไอ้เอาตัวใด
ลองเลือกมันนี้
เบิ่ง ให้เอลองใส่เบิ่งก่อน
มันบ่มีเนาะ
เออสีนี้มันก็คืออยู่สี
เปลี่ยนบ่
ใส่แต่สีดำตลอดเนาะ
เปลี่ยนสไตล์ลองบ่
ดีเออ
นี่สีดำป่าวะ สุดท้ายก็เลี้ยวหาแต่สีดำ อันนี้
สีดำอยู่กล้องคนนี้สีดำเขียวเขียวดำ
มันคนมันคนละอัน คนละหนา
สีกลมนั่นก็งามอยู่
มันต้องมันต้องเอาหนาแบบนี้หนาแบบนี้
แบบนั้นก็คืออยู่ดิๆๆไอ้คือบ่เอาตัวที่สองหันเบิ่ง
ตัวไหน
เด้ๆๆตัวไอ้จำกี้นี่ตัวที่สองน่ะเออขาวๆฟ้าๆหน่อยหนึงหั่นน่ะลองใส่มึงดู
สีขาวน่ะ นี่วะ
เอาอายุหลายก็ยากเราก็ต้องเฮ็ดเป็นเด็กน้อยไว้ก่อน <laughs>
อันนี้แหละอันนี้แหละ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ก็ได้เนี่ย
คือหรือเปล่า ยังบ่ได้หา
เพิ่งจะหนามันไหม นั่งเอานั่นปะ
อืม อันนี้แหละ
หนามันงามอยู่นะ
ก็อยากได้สีบัวอยู่มันคือว่าตามเทรนด์นะยามซะ
โอเคติดติดไปเลย
โอเค
มาครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาก็ทำการเลือกหมวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้
เด้อบางอย่างเยอะกว่า
บาทนี่ ได้ความสวยงามแล้ว วันนี้เขาสิเลาะหาเบื้องร้านอาหารนะครับนี่คือเขาสิเลาะโดยที่เขาว่ามีจุดมุ่งหมายครับเพื่อที่จะไปกินข้าวเพราะว่าตีน่าก็บอกว่ามาอยู่เวียงก็บ่ค่อยไปใส่มาใส่นะครับอ่ะ อ่าสุ่มๆอ่ะคุยกับพี่น้องเขาเนี่ย
ไป
ส่วนมากแล้วตีน่าจะกินข้าวลักษณะไหน
ก็กินแบบเดี๋ยวใดก็ได้เนาะกินข้าวก็ได้กินเส้นก็ได้นะแบบแบบใดก็ได้ก็กินได้อยู่
หัวก็คือดี
ทางสัญจรก็สิแบบอันนั้นแน่เนาะโอ้มื้อนี้อันนั้นบ่อันนั้นหลาย รถบ่ติดหลาย เดี๋ยวให้เบิ่งเส้นทางกัน ตอนแลงๆเนี่ยอู้ รถติดเด้ เอว่าหันได้เป็นตาได้แว่
อันนี้อันนี้ถนนยัง
ฮะ
ถนนยัง
อันนี้ยังอยู่ในดงโดก เข้าไปพุ่นก็จะเป็นไกลนี่นิดนึงจะเป็นสะพานหมึก
อันนี้ไม่ได้
แม่น
เดี๋ยวผมจะเอาลักษณะในการเดินทางให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ที่รถล่องเลยนะครับเพราะว่านี่แหละคือการปฏิบัติตัวที่เขามาหาน้องติน่าเขาสิใช้วิถีชีวิตแบบนี้เขาก็สิพาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เขาเลาะ อ๋อ อันนี้เป็นเป็นทางบ้านแก้มบุ๋มเนาะเห็นป่ะ ตอนนี้เขา เจอพิกัดแล้วนะครับนั่งนี่เนาะ นั่งไหนป่ะ นี่นี่ก็ได้ครับ มันสิได้ที่นั่งนั่งบนเลย นั่งแจ้ง มา นี่เลย ตอนนี้คันมาลาวก็ต้องมีข้าวเปียกละอันดับแรกเลย อ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับเดี๋ยวสิเอาเป็นภาพบรรยากาศ
ข้าวเปียก ข้าวเปียกอยู่ไทยบ่มีขายแม่นบ่
แม่น
มีแต่เฝอเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้เขาสิเป็นภาพบรรยากาศในการเจอกันแล้วก็คุยกันจักหน่อยติน่าแล้วก็กินข้าวนะครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งบรรยากาศอ่านครหลวงเวียงจันทน์จักหน่อย เอา ซี คิว แอนด์ เอ อยู่ในร้านกับข้าวเนี่ยแบบเอาบรรยากาศเลย สมมุติว่าเราตั้งกล้องอยู่อ่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมันแบบ พี่น้องสิว่าเราตั้งกล้องโพด อ่า เป็นยังไง อาชีพการงานใครแน่บ่
ก็พอได้เนาะก็พอได้เลี้ยงชีพ
พอได้ บ่พอได้ส่งให้อีพ่ออีแม่อยู่บ่
ส่งตัวเอง ส่งพ่อแม่ก็ส่งอยู่เนาะแต่ก็บ่หลาย
พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไถไร่ไถนาอยู่เนาะติน่าเนาะ
อืม
ในการลงไร่ลงนาเฮาเขาสั่งหยังติน่ากินอะไร
กินข้าวเปียกเหรอ
ข้าวเปียกเนาะคุยกับพี่น้องถ่ายได้สั่งข้าวเปียกเนาะ
โอเคเป็นจั่งใดทุกคนคิดฮอดอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราสิพาไป ไปเฮ็ดหยังวะสิพาเซอร์ไพรส์เด้อสิมีเซอร์ไพรส์เด้อแต่ว่ายินยินเสียงมันแล้วนี่
อันไหน
รู้ว่าอ้ายเอต้องอยาก
ได้ยัง
ยินเสียงมันบ่
อืมอืม
แจ้แจ้แจ้นี่นะ
<laughs> คิดว่าเนาะคิดจักจั่นบ่
อ้าวบอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เอาโอ้ <laughs> เออ
<laughs> บอกสำเนาเปิดเผยซ้ำอ้ายเอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับอยากอยากทอดไหมจีน่า
อืม
คั่วกินซื่อๆนี่ถ้ามันหลายนะบ่บ่รู้ว่าอยู่นี่ตัวหนึ่งสิราคาแพงส่ำใดแต่ว่าตอนเราไปซื้ออะ
เขาเขาไล่เป็นตัว
บ่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเราจั่งไปเลาะเบิ่งคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจั่งสิไปซอกแซกหาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับก็อย่างที่พี่น้องเรารู้นั่นแหละว่าในช่วงที่น้องติน่าหายไปนะครับพี่น้องเราก็ถามหาหลายตัวผมเองก็อย่างที่บอกแล้วว่าพวกเราติดต่อกันมาตลอดแต่เราหั้นบ่ได้บ่ได้มาถ่ายคลิปนำกันซื่อๆญ้อนว่ายากหลังจากที่ผมกลับมาจากสะหวันนะเขตแล้วก็จั่งมาคลิปนี้สิ
ไปหาไปหาสาวสะหวันนะเขตเอาวะ <laughs>
<laughs> ลืมกันแล้วบ่ติเอ้าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราจั่งท่าเบิ่งข้าวเปียกข้าวเฝอแล้วเราจั่งเอาบรรยากาศในการกินให้พี่น้องเราเบิ่ง
อ้ายเอสั่งข้าวเปียกหยัง
อ้ายกินเฝอ
บ่อ้ายเอสั่ง
ติน่าของของติน่าวะหมูกรอบบ่
สั่งข้าวเปียกหยัง บ่เอางัว
เอางัววะ
อืม
เอ๊ะข้าวเปียกเอาเป็นข้าวเปียกงัวก็ได้นะครับ ครับตัวงัวเขาเอิ้นข้าวเปียกงัวกับข้าวเปียกหมูอย่างที่บอกครับถ้าผู้ใดได้มาที่ประเทศสปป.ลาวแล้วก็สิได้อ่ากินข้าวเปียกนะครับถ้าผู้ใดบ่ได้กินข้าวเปียกหรือว่ากินเฝอนี่แสดงว่าบ่ฮอดลาวซั่นเพิ่นว่าอ่า ผมก็ปรับเปลี่ยนมุมมองครับหลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปนำน้องโดนแล้วก็คลิปนี้ก็ถือถือว่ามีความรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนเราถ่ายนำกันตลอดเราเคยชินกันแล้วตอนนี้บ่เจอกันห้าเดือนก็ถือว่าเป็นการได้กลับมาเจอกันใหม่ในรอบห้าเดือนอ่ะตื่นเต้นครับเดี๋ยวผมสิ
เป็นแปลกๆเนาะ
เออแปลกเนาะบ่คือตะกี้เนาะตะกี้แบบมันสนิทสนมกันเนาะมันมันเห็นกันคุมื้อโพดเนาะมันแบบมันถ่ายนำกันตลอดอ่ามิฉะนั้นแล้วเราสิมาปรับความรู้สึกให้มันคุ้นชินกันคือเก่า
เป็นแปลกๆ
<laughs> นะครับอันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนี่
อันนี้คือเฝออันนี้คือข้าวเปียก
หอมหอม ลองชิมน้ำซุปก่อน
เออ สังเกตเบิ่งคนเข้าร้านเพิ่นหลายแสดงว่าน่าจะอร่อยแน่นอนตอนมันก็คือจั่งว่าล่ะติน่าเป็นช่วงหนึ่งที่หลายหลายคนที่เพิ่นยังมองในมุมที่ความชั่วของอ้ายล่ะติน่าบ่มีดราม่าเนาะ
โอ
หลังจากเหตุการณ์มันขึ้นเขาเจ้าว่าแต่อ้ายชั่วแต่อ้ายบ่ดีคนอย่ารังเกียจเกลียดชังว่าซั้นมีบ่บ่กี่คอมเมนต์ดอกแต่ว่าก็ยังรู้อยู่เดะเขาเจ้ามาเบิ่งแต่เป็นหยังว่าเราชั่วเป็นหยังคือมาเบิ่งเราแล้วเป็นหยังคือมาพูดกะแนะกะแหนงเราออกที่สาธารณะทั้งๆที่ความเป็นจริงคุณจะรู้จริงหรือไม่ไม่รู้แต่ผมอยากจะบอกเลยครับบอกเจ้าหั้นน่ะทุกคอมเมนต์ได้บอกเลยเพราะว่าปกติอ้ายจะบ่โต้ตอบเดะจะบ่โต้ตอบคอมเมนต์ผมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเพิ่นฮักแพงเพิ่นเพิ่นอยากเบิ่งรายการเรา
้ บ่ตอบบ่ตอบน่ะดีแล้ว ที่บ่ตอบก็บ่ได้แปลว่าเป็นความจริงเนาะก็แปลแบบเราบ่อยากวุ่นวายบ่อยากไปใส่ใจนะบ่อยากเก็บมาใส่ใจ
เพิ่น แม่น บ่อยากวุ่นวาย เพิ่นบ่เห็นจุดเริ่มต้นที่เราต่อสู้ดิ้นรนมาแล้วเพิ่นเพิ่นมามองในจุดที่มันเสียนิดหน่อยก็บ่รู้ว่าเสียน้อยหรือเสียมากแต่เขาเจ้าเฮ็ดคือจั่งเราชั่วคักอะ
คนมันผิดพลาดกันได้เนาะทุกคนบ่แม่นว่าผู้ใดก็สิ
อืม
perfect ไปเบิดทุกอย่างเนาะบ่มีเนาะทุกคน
แม่นแม่นมันก็ต้องแม่นถูกต้องถูกต้องทุกท่านทุกคนมันก็มีข้อเสียแต่เราต้องพิจารณาหน่อยว่าข้อ
บ่มี มันมันต่างมันต่างว่าสิแม่นข้อเสียที่ว่ารุนแรงบ่หรือว่าบ่แรงหรือว่า
แม่น คนถูกจับสั่งเบิดเอดกินเหล้ากินเบียร์หลายบวมสิตายแล้วซั้นเพิ่นว่าโอ้บ่แม่นดอก
นั่นล่ะ อ้าว ทุกคนเนาะผู้ใดบ่กิน
คนเรากินข้าวแซ่บ เรากินข้าวแซ่บนอนหลับดีติน่าเราอ้วนเรากินข้าวเขาบ่รู้เลยว่าชีวิตอ้ายมันโคตรมีความสุขเลย
อืม แม่นว่ะ <laughs>
มีความสุขมากมากมันก็ไปเบิ่งเห็นเพิ่นไปเบิ่งในช่องบ่าวตุ๊กดองอ่ะพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เพิ่น
ไปซีเรียส
support แล้วก็ติดตามเรามาแต่ต้นอันนี้คือสิเอาลักษณะในการปรุงเฝอ
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยบ่ได้ให้อันเห็นอยู่ว่ะ
ให้เบิ่งว่าเขาปรุงจั่งใด เขาใส่ผงชูรสน่ะใส่หยัง
บ่แป้งนัววันนี้บ่มีเขาเฮ็ดนัวมาแล้วนี่นะ
แม่นบ่
ใส่มะนาวเนาะ
นะเอาอ้ายคือไหลใส่เบิดก่อน
บ่แม่นผงชู
อืม
ระวังเผ็ดเด้ออันนี้จะเป็นผักสลัดกรอบเนาะบ่แม่นหรือแม่นวะผักสลัด
พี่น้องครับอยู่ทางบ้านก็มาเด้อมากินข้าวนำกันครับ
อืมมาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ
ครับ
กินข้าวเช้าเนาะ
ข้าวเช้า
ตื่นเช้าๆ
ข้าวเช้า
<chuckles>
พลังบวกแต่เช้าอ้ายรู้สึกว่าซิมน้ำซุปมันอร่อยอะ
แม่นบ่โอ้ค่อยๆเข้าดังติน่าเนี่ย <chuckles>
บ่ได้ที่นั่นนะสำหรับมุมของผม
เอ้สิได้แวะหาอลิสากับแก้มบุ๋มอยู่บ่จนได้คันว่ามาเวียงกันมาหาน้องตีน่า
มีมีมี
เออ
ก็ต้องได้เจออลิสาต้องได้เจอแก้มบุ๋มทุกท่านเลยอ่าเพราะว่าต้องให้น้องๆมือถัดไปต้องให้น้องเคลียร์งานก่อน จะได้รู้ว่าน้องว่างเมื่อใดเมื่อใดต้องบางเที่ยมันว่างบ่ตรงกันไง อ่าเราต้องเคลียร์งานของแต่ละคนก่อน
เดี๋ยวแบบแบบโอ้ยมาก็มาหาติน่าเนาะ
รู้หาแก้มอันได้เราต้องเจอกันอยู่แล้ว อืม อร่อยครับ
ได้เป็นนัวเว้ย
เสียงรถอาจจะวุ่นวันวุ่นวันนะครับพี่น้องครับ เขาจะบ่มี
ใส่ไปใส่มาบ่แม่นน้ำตาลแล้วพัดว่า เออน้ำตาลเนาะ
เขาจะบ่มีกะปิกันบ่วะ
กะปิ
ปกติมีบ่
มีอยู่แต่ว่าเด้ๆๆๆฝั่งนั้นเบิ่งดูมีบ่ ถ้าบ่มีแล้วถามก็ได้ติ บ่มีดอกเนาะ กินไปก่อน
ใช่กะปิ
แซ่บเนาะ นี่ เตนี่มักกินกะปิเนาะทุกคน
วิธีการของไอเอเฮ็ดจั่งซี้พี่น่า นี่ เพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าก็หลายคนหลายถ้วยเนาะ
สู้ชีวิตนอกกล้องกันแล้วเนาะ
อืมสำหรับสำหรับผมจะจะพยายามแบบจะบ่ลุยนำเพิ่นครับจะจะพยายามหา การบ้านเรามันก็หลายคนหลายจิ้มน่ะผมจะใส่จั่งซี้ครับ เอามาติดใส่ขอบถ้วยจั่งซี้ นี่ล่ะมันจะบ่เป็นการลุย จะบ่ลุยแล้วก็
ผู้ใดพาเฮ็ดนั่นน่ะ
มีคนพาเฮ็ดอยู่ครับ <laughs> สูตรลับ
เออเด้
นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้เลย อ่าอ่ะกินข้าวเฮาสินะยาวๆเลยคลิปนี้ เพราะว่าเราถือว่าเป็นคลิปรีวิวอาหารลาว อืม
รีวิวว่าหนึ่ง
อืมรีวิว เป็นไง
แบบแต่ตีน่าว่ามันยังบ่นัวล่ะ
สำหรับผมเด้อบัดนี้เด้อ จะรีวิวอาหารลาว หลังจากเฮ็ดกะปิแล้วปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ด้วยเลยครับนี่
คือเพื่อนคลิปกินเนาะมากินเนาะมากินนั่น
<laughs> ลองเบิ่ง ลองลองเปลี่ยนสไตล์เบิ่งครับแบบว่าวิถีชีวิตแล้วก็เอาอาหารลาวแล้ววิธีการอยู่การกินของเพิ่นแต่ละมื้อเป็นยังไง อืม อืม อืม
เป็นไง
เส้นข้าวเปียกเออสิคล้ายเส้นก๋วยจั๊บ แต่ว่าคำว่าเส้นเฝอนี่สิเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา อืม
เผ็ดไว้ใส่มาเผ็ดหลายโพดเนาะ
เอา
เผ็ดลาวเผ็ดแหละ
เรื่อยๆเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแหน่
เอิ้นแล้วมาเด้อกินข้าวเปียกนำกันกินข้าวเช้าเนาะ
โอเค
อืมเบิ่งครั้ง
นี่ครับยำคาง
หมดบ่หลายมือใส่
มา คลิปนี้ก็สิเอาเป็นบรรยากาศนั่นสิละครับ อาหารเช้าแล้วก็รีวิวอาหารแล้วก็ทักทายกันนะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีหยังให้ถ้าให้ทุกคนติดตามถ้าเบิ่งเนาะทุกคน
อืม
ว่าเราสิไปไสหรือว่าสิเฮ็ดหยัง
โอเค
บางเทื่อก็สิมีเซอร์ไพรส์
ส หลายๆอย่าง เอา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับกับอย่างที่พี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงน้องติน่า
ไปไวแท้
หึ
<laughs> เดี๋ยวก็สิว่าคลิปสั้นนี้กำลังคิดฮอดแล้วไปซ้ำ
<laughs> นะ บ่ อ๋อ โอเคกินข้าวแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งจราจร